คุณผู้ชมครับงานบุญใหญ่ที่จะจัดขึ้นเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปี พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ซึ่งปีนี้จะตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจะได้จัดงานบุญพิธีตั้งแต่ภาคเช้าถึงภาคค่ำเพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันสั่งสมบุญร่วมกันตลอดทั้งวัน พร้อมทั้งมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมออนไลน์และผ่านทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางมาร่วมพิธีกรรมงานบุญที่วัดได้มีโอกาสสั่งสมบุญพร้อมกันทั่วทุกมุมโลกครับ ส่วนว่าพิธีกรรมงานบุญในวันนั้นจะมีอะไรบ้าง ในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ที่ท่านได้เมตตามาแจ้งกำหนดการงานบุญในวันนั้นให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ
หลวงปู่ท่านถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบ เป็นบุคคลในยุคร่วมสมัยเดียวกับพวกเราทุกคน ทำให้เรามั่นใจ แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เห็นว่า ท่านก็มีหนึ่งสมองสองมือสองแขนเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเรา แล้วเป็นคนที่อยู่ในยุคเดียวกับเรา ก็สามารถปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวได้ เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวได้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญว่าวันคล้ายวันเกิดท่านเนี่ยก็เป็นเหตุที่พวกเราจะได้มาปฏิบัติบูชา เพื่อปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงธรรม ตามอย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่ ตามอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ในวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางวัดพระธรรมกายร่วมกับคณะศิษย์กัลยาณมิตรทั่วโลกเลย ร่วมกันจัดพิธีบุญในวาระ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโล พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยในช่วงสาย ลูกพระธรรม หลานหลวงปู่ หลานคุณยายทั่วโลกเลยจะได้ร่วมกันนั่งสมาธิ เจริญสมาธิภาวนาเพื่อปฏิบัติบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ แล้วในภาคบ่ายก็จะมีพิธี ทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่สามเพื่อบำรุงวัด และเป็นการปฏิบัติบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วย ส่วนในภาคเย็นก็จะมีพิธี ปลูกทรัพย์บานชื่น เพื่อร่วมในกิจกรรมธรรมยาตราบูชาพระผู้ปราบมาร รวมทั้งภาคค่ำก็จะมีพิธีจุดแสงทิพย์ระวีสวรรค์ เพื่อบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร รวมทั้งจุดประทีป สองหมื่น ดวงบนพระมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นคณะสงฆ์ทั่วโลกจะร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์อธิษฐานจิตแผ่เมตตาเพื่อให้ทุกคนบนโลกนี้ ปลอดโรคปลอดภัยจากโควิดทุกสายพันธุ์ ส่วนช่วงท้ายก็จะมีพิธีฉลองชัยชิตังเมสวดธรรมจักรให้ถึงเป้า สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้าน หนึ่งร้อยสามสิบแปด จบ ในวันที่ สิบ ตุลานี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เพราะเป็นการบังเกิดด้วยรูปกายเนื้อของท่าน
ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนีองค์หลวงปู่ ทุ่มชีวีค้นพบวิชา หวนมาให้ได้รู้ เพราะร่มธรรมหลวงปู่ เพราะร่มธรรมหลวงปู่ ผู้ปราบมาร
การบังเกิดขึ้นของท่านนี่ถือว่าเป็นความสำคัญเป็นสิ่งอัศจรรย์ เพราะเมื่อท่านบังเกิดขึ้นแล้ว ท่านได้บวชอุทิศชีวิต แด่พระพุทธศาสนา เป็นพุทธบูชา และปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว จากนั้นก็ท่านก็นำความรู้เหล่านี้เนี่ยมาแนะนำเผยแพร่ ลูกศิษย์ทั้งหลายชาวโลกทั้งหลายให้รู้ว่า ในตัวเรานี่มีพระธรรมกายภายในตัวที่สำคัญคือเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้เราทุกคนเนี่ย มีความซาบซึ้งเชื่อมั่นศรัทธาในการ บังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่ามีตถาคตโพธิศรัทธาคือศรัทธาใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้ามีจริง บรรลุธรรมได้จริงแล้วธรรมะท่านก็เข้าถึงได้จริงโดยที่สำคัญคือหลวงปู่ท่านเป็นบุคคลยุคร่วมสมัยกับเรานี่แหละ ท่านปฏิบัติก็เข้าถึงธรรมเช่นเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและแนะนำสั่งสอนทำให้เรามีความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพระเดชพระคุณหลวงปู่เพื่อการบรรลุธรรมหมดกิเลสบรรลุมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ หลวงปู่ด้วยฉะนั้น การบังเกิดขึ้นของท่านจึงสำคัญอย่างนี้ก็ขอเชิญชวนลูกพระธรรมลูกหลานหลวงปู่ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลกได้ ร่วมกัน ถ้าในประเทศไทยก็ขอเชิญชวนร่วมปฏิบัติบูชาที่วัดพระธรรมกาย ตั้งแต่ช่วงเช้าจนกระทั่งถึงช่วงเย็นเลย นะส่วนต่างประเทศ ก็ขอเชิญชวนปฏิบัติที่ศูนย์วัดที่ร่วมทำกิจกรรมกันทั่วโลกหรือถ้าท่านใดไม่สะดวกก็สามารถร่วมทางด้านออนไลน์ได้ทั้งแอปพลิเคชัน Zoom หรือ Facebook Live YouTube Live ในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญเนาะในวันที่ สิบ ตุลาคมก็ขอเชิญชวนพวกเราทั่วโลกมาร่วมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่และบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันนะเจริญพร
ตามหนทางผู้รู้ เพราะร่มธรรมหลวงปู่ จะทุ่มบุญทุ่มใจ เฝ้ายาม อธิษฐาน ขอติดตามหลวงปู่ ขอติดตามไปสู่ สุดธรรม
คุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ทราบถึงรายละเอียดของพิธีกรรมงานบุญที่จะจัดขึ้นตั้งแต่ภาคเช้าถึงภาคค่ำเราในฐานะลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารก็ไม่ควรพลาดที่จะได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้เพื่อน้อมบูชาธรรมและกตัญญูบูชาถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เพราะการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายมีโอกาสมาร่วมบุญใหญ่อันเนื่องด้วยท่านถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่จะนับจะประมาณไม่ได้เลยทีเดียวครับ